สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับมื้อนี้พบกับพ่อใหญ่ชัยน้อยคือเก่าครับผม ครับสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ผายิงกองเขาเด้อพี่น้องเด้อครับผมพอดีเฮ็ดพึ่งลงสีเรียบร้อยแล้วก็สิ มา โซ่พี่น้องเบิ่งปล่อยเลยครับผมผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยครับผมเป็นไม้ยางนะพี่น้องเด้อไม้ยาง ไม้ ไม้ยางหรือไม้ไม้ยางนาครับผมพี่น้องครับสนใจก็ทักเข้ามาครับผมเป็น ครับ ยิงกองเขาครับผมพี่น้องไก่เลดครับผม ยิงกองข้าวไก่เลดได้พี่น้องเด้อ ความยาวรวมหัวรวมท้ายเมตรสามสิบครับพี่น้องกำลังพอดีพองามครับผม สำหรับยิงกองเขาเนาะพี่น้องเนาะครับผม จากน้อย เบิดช่วงสั้นตอกพี่น้องเขาก็จะได้ยิงกองเขาแล้วครับผมหนูเริ่มแคะเนาะพี่น้องเนาะครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อมีสองด้ามครับผมพี่น้องมีสองด้ามให้พี่น้องเลือกครับผม ครับ เหมาะมือครับผมเบาดีครับผมเป็น ไม้ย่างนะพี่น้องสำหรับผู้ มักยิงสั้นตอกก็ได้ครับผมเพราะว่ามันก็บ่ ยาวไปได้สำหรับผู้ถนัด สำหรับผู้ถนัดเนาะครับผมถ้าเพิ่นใช้หน่อยบ่ บ่ถนัดครับผมสำหรับปืนยาวเนาะครับผมพี่น้องผู้ใดถนัดก็สั้นตอกก็ได้คือกันครับผม อันนี้เอาแบบมาให้ยิงกองเขาเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่าครับผม อ้อยหนูจักหน่อยครับผมพี่น้องจักหน่อยหนูก็สิทอดเนาะเริ่ม หน้าแรงเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับผมนะครับผม เป็นไม้ยาง ไม้ยางหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมสองด้ามครับผมครับ ความยาวกับซ้ำกันครับผมสองด้ามนี่ครับผม อ่าเป็น ไม้บ้านเก่าเด้อพี่น้องเด้อไม้บ้านเก่าอาจจะมีห้อยตะปูห้อยอย่างแรกก็ อุดให้เรียบร้อยอย่างดีแล้วล่ะครับผม ใส่งานจนลืมพอละครับผม มีสองด้ามครับผมพี่น้องเป็นทรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็ จวดจัดโทรเข้ามาครับผมพี่น้องพยัญชนะหน่อยถ้ารับโทรศัพท์ให้พี่น้องอยู่ครับผม ครับพร้อมปล่อยพร้อมส่งครับผม โทรมานี่ส่งมาอื่นครับผมพี่น้องมาสนใจก็ โทรเข้ามานะพี่น้องเด้อครับผม งานสไตล์เป็นยังไงหน่อยครับผม ครับกสิงานกสิ ออกเรื่อยๆสองด้ามนี่บ้านมีผู้จองนะพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ด่วนเลยครับผมโทรเลยครับผม ครับ ครับ อ่ะฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมเป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็น งาน ยิ่งกล่องเขาครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาครับผมอ่ะก็ ก่อนก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าเพียงน้อยโดยตลอดมาครับผมเพียงน้อยอาจ ช่วง ยากงานก็สิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องครับผมช่วงนี้ก็สิ ทีๆแน่จังนั้นก็จะฝากเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับผม